สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้เราก็จะกลับมาเรียนภาษาพม่าด้วยกันต่อค่ะ นอกจากช่องทางทาง YouTube แล้วนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามวันทางช่องทางเพจ สามารถกดติดตามวันได้นะคะ ชื่อเพจวรรณพาพูดภาษาพม่าค่ะ วันจะคอยลงเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นความรู้ทางด้านภาษาพม่าให้ทางเพจด้วยนะคะ เราจะมาเก่งภาษาพม่าด้วยกันค่ะ จากเนื้อหา จากรอบที่แล้วนะคะ ที่วันได้ลงคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่เป็นภาษาพม่าเอาไว้นะคะ ในวันนี้วันจะเอาคำศัพท์สถานที่มาลองแต่งเป็นประโยคค่ะ ดูว่าการพูดถึงสถานที่ในภาษาพม่านั้น เขาจะมีวิธีการพูดอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าဒီမနက် ဒီမနက်แปลว่าเมื่อเช้านี้ค่ะ จะมะ จะมะแปลว่าดิฉันค่ะ บันมา บันนะคะ เขาใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์คำว่าแบงค์ในภาษาไทยก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ มา มานะคะ แปลว่าที่ค่ะ เวลาเราพูดภาษาไทยว่าที่ธนาคาร ในภาษาพม่าเขาจะสลับกันนะคะ อันนี้คือจุดสังเกตจุดที่1นะคะ ธนาคารที่นั่นเองค่ะ ภาษาพม่าพูดว่าบันมานะคะ บันมาที่ธนาคาร แล้วก็ค่อยบอกกิจกรรมข้างหลังค่ะว่าไปทำอะไร ไปสาร ไปสารแปลว่าเงินค่ะ ตัวแปลว่าไป ถกแปลว่าเอาออกค่ะ ไปเอาออกนะคะ ไปเอาเงินออกเนี่ยก็คือไปถอนเงินนั่นเองค่ะ ตัวทกแดก็คือไปถอนเงินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านภาษาพม่าด้วยกันอีกครั้งค่ะ ဒီမနက် ကျမဘဏ်မှာပိုက်ဆံသွားထုတ်တယ် เมื่อเช้านี้เกิดอะไรขึ้นคะดิฉันเนี่ยไปถอนเงินที่ธนาคาร จุดสังเกตจุดที่2นะคะ ในภาษาไทยเราจะบอกกิจกรรมก่อนถูกไหมคะว่าเราอ่ะจะไปทำอะไรแล้วค่อยบอกว่าที่ไหน แต่ภาษาพม่าค่ะ เขาจะบอกสถานที่ก่อนค่ะ ว่าเราจะไปไหน เขาจะบอกสถานที่ก่อนว่าจะไปไหนก่อนค่ะ แล้วค่อยบอกกิจกรรม อันนี้คือจุดสังเกตจุดที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่ออีกนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ อ่านว่าจะมะ จะมะก็คือดิฉันค่ะ เงแงดงกะนะคะ เงแงดงกะ ก็คือตอนเด็กๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกคำนี้ไปทั้งประโยคแบบนี้เลยนะคะ เงแงดงกะค่ะ แปลว่าตอนเด็กๆ เจ้า เจ้าแปลว่าโรงเรียนค่ะโรงเรียนเห็นไหมเขาจะบอกสถานที่ก่อนนะคะแล้วค่อยบอกสิ่งหลังตามมานะคะအရမ်းအရမ်းแปลว่ามากค่ะ သွားไป ချင်တယ်นะคะคืออยากค่ะ သွားချင်တယ်นะคะก็คืออยากไปค่ะถ้าเราอยากใส่อารมณ์มากขึ้นคืออยากไปมากนะคะเขาจะใช้အရမ်းเอาไว้ข้างหน้าค่ะเป็นအရမ်းသွားချင်တယ်အရမ်းသွားချင်တယ်ถ้าเราอยากจะพูดว่าอยากกินมากเราก็แค่เปลี่ยนกริยาตรงนี้นะคะเป็นซาအရမ်းစားချင်တယ်အရမ်းစားချင်တယ်แบบนี้นะคะส่วนประโยคนี้เรามาอ่านพร้อมกันค่ะကျမငယ်ငယ်တုန်းကကျောင်းအရမ်းသွားချင်တယ်ดิฉันค่ะ ดิฉันทำไมคะตอนไหนไม่ใช่ตอนนี้ค่ะตอนเด็กๆค่ะตอนเด็กๆดิฉันอยากไป โรงเรียนค่ะอยากไปโรงเรียนมากนะคะเห็นไหมว่าโครงสร้างวางสลับกันกับภาษาไทยอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกเรียนรู้กันไปนะคะตอนเด็กๆค่ะดิฉันอยากไปโรงเรียนมากค่ะ ประโยคที่3ค่ะอ่านว่าအခု အခုแปลว่าตอนนี้ค่ะကျမดิฉันแยะแปลว่าของค่ะมองเลกะนะคะมองเลแปลว่าน้องชายค่ะถ้าผู้หญิงนะคะเรียกน้องชายจะพูดว่ามองเล มองเลแต่ถ้าผู้ชายนะคะเรียกน้องชายผู้ชายเรียกน้องชายจะพูดว่าหงีเล หงีเลนะคะหงีเล คราวนี้ดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะก็เลยพูดคำศัพท์ของน้องชายว่ามองเลเราจะใช้แยะหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะจะมะมองเลกะนะคะหรือจะมะแยะมองเลกะได้นะคะน้องชายของดิฉันนั่นเองค่ะတက္ကသိုလ်มาတက္ကသိုလ်นะคะတက္ကသိုလ်แปลว่ามหาวิทยาลัยค่ะมาแปลว่าที่ที่มหาวิทยาลัยเขาจะพูดว่าတက္ကသိုလ်มานะคะတက္ကသိုလ်มา เอาสถานที่ขึ้นมาก่อนတက္ကသိုလ်นะคะมา ที่มหาวิทยาลัยทำกิจกรรมอะไรคะซาตินนีเดซาตินนะคะก็คือเรียนค่ะซาตินเนเนแปลว่าอยู่ค่ะเรียนอยู่ เรามาอ่านภาษาพม่าพร้อมกันอีกครั้งค่ะအခုကျမရဲ့မောင်လေးကတက္ကသိုလ်မှာစာသင်နေတယ်ตอนนี้ค่ะตอนนี้น้องชายของดิฉันกำลังทำอะไรอยู่คะกำลังเรียนที่มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ประโยคที่ 4 อ่านว่า อเมพยาดา อเมนะคะ แปลว่าคุณแม่ค่ะ พยา พยาแปลว่าเป็นไข้ค่ะ พยาดา ดาตัวนี้นะคะ ก็คือแด่นั่นเอง ถ้าเราพูดว่าอเมพยาแด่ มันก็จะจบประโยคนั้นเลย แต่เขาต้องการเชื่อมประโยคหน้านะคะ กับประโยคหลังไว้ด้วยกันค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแด่นะคะ ออกเสียงเป็นด่าค่ะ เปลี่ยนแด่นะคะ เป็นด่า อเมพยาดา ตงแยะชีบี ตงแปลว่า3ค่ะ แยะแปลว่าวัน ตงแยะ3วันค่ะ ชีบี3วันแล้วนะคะ แอดดาเจ้านะคะ แปลว่าดังนั้นค่ะ แอดดาเจ้า อาคุนะคะ ตอนนี้ อเมโก อเมโกนะคะ ก็คือคุณแม่ใส่โกไว้นะคะ แสดงว่าเป็นกรรมค่ะ เซยงนะคะ เซยงก็คือโรงพยาบาลค่ะ โปเปย่าแม่ โปเปย่าแม่นะคะ โปเปแปลว่าไปส่งค่ะ ย่าแม่แปลว่าต้องค่ะ เนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่สบายค่ะ มา3วันแล้ว เราทำไมคะ เราจะต้องไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ ตอนไหน ตอนนี้ คุณแม่ไม่สบายมา3วันแล้ว ดังนั้น แอดดาเจ้า แอดดาเจ้านะคะ ต้องพาคุณแม่ทำไมคะ ต้องพาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลตอนนี้ค่ะ ประโยคที่5ค่ะ อ่านว่า จะมา เองแนเซคันกะเต็กมาเวบู จะมาก็คือดิฉัน เองนะคะ ก็คือบ้านค่ะ บ้าน แน่นะคะ ตัวนี้สามารถแปลได้ แปลว่าด้วยก็ได้ค่ะ แปลว่าและก็ได้ แปลว่ากับก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับประโยคนั้นๆ ในที่นี้ถ้าแปลให้เข้าใจก็คือ บ้านกับอะไรคะ เซคันนะคะ เซคัน แปลว่าคลินิกค่ะ เต็ก เต็ก แปลว่าค่อยค่ะ เว แปลว่าไกล เว แปลว่าไกลค่ะ มาเวบู มาเวบู แปลว่าไม่ไกล ถ้าในภาษาไทยเราอยากจะพูดว่าไม่ค่อยไกลนะคะ ใส่ค่อยเข้าไป ต้องเอาไว้ข้างหน้าค่ะ เป็นเต็กมาเวบู เต็กมาเวบูนะคะ จะมาเองแนะเซคันกะนะคะ เต็กมาเวบู บ้านของดิฉันกับอะไรคะ กับคลินิกค่ะ ไม่ค่อยไกลกันค่ะ ประโยคที่ 6 ค่ะ อ่านว่า เองมา เองนะคะ แปลว่าบ้านค่ะ มา แปลว่าที่ เองมา ที่บ้านค่ะ ปาราเซตามอลเขาใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์นะคะ ก็คือพาราเซตามอลบ้านเรานั่นเอง กงเนบี กงแปลว่าหมดค่ะ กงเนบี แปลว่าหมดแล้ว หมดแล้วนะคะ งาโด งาโดก็คือพวกเราค่ะ มีมากกว่าหนึ่งเนาะ พวกเราค่ะ เซซาย แปลว่าร้านขายยาค่ะ เซซายนะคะ โก โก นอกจากจะวางหลังกรรมแล้วยังวางหลังสถานที่ได้ด้วยค่ะ ตัวแปลว่าไปค่ะ แวย่าเอานะคะ แวแปลว่าซื้อย่าเอานะคะ แปลว่า let's go ค่ะ ก็คือแบบไปกันเถอะไปกันเถอะนะคะ เองมา ปาราเซตามอล โกงเนบี งาโดนะคะ งาโด เซไซโก ตัวแวย่าเอานะคะ ตัวแวย่าเอานะคะ พาราเซตามอลเนี่ยหมดแล้วค่ะ ที่บ้านเนี่ยหมดแล้วนะ พาราเซตามอลที่บ้านหมดแล้ว พวกเราไปซื้อที่ทำไมคะ ไปซื้อที่ร้านขายยากันเถอะไปซื้อที่ร้านขายยากันเถอะ ประโยคที่ 7 ค่ะ มันเนกะมันเนกะก็คือเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ จะมะนะคะ ดิฉัน ถ้าผู้ชายก็คือจะนอ จะนอนะคะ ผู้ชายก็คือผม จะมะ ดิฉันนะคะ ผู้หญิงค่ะ ตะแงชิน ตะแงชินนะคะ เขียนว่าตูแงชินนะคะ อ่านว่าตะแงชินนะคะ ตะแงชินกูรู้ทันทีเลยว่า ตะแงชินที่แปลว่าอะไรคะ เพื่อนเนี่ยเป็นกรรมนะคะ เลเซกนะคะ เลเซกแปลว่าสนามบินค่ะ เลเซกสนามบิน ไล่โปะนะคะ ไล่โปะแปลว่าไปส่งค่ะ ไล่โปแด ไล่โปแด ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้ ไล่โปแด ก็คือกำลังบอกถึงปัจจุบันค่ะ present simple นะคะ แต่พอมีคำว่าเมื่อวานนี้โผล่ขึ้นมา เขาจะใช้คำที่บ่งบอกความเป็นอดีตค่ะ นั่นก็คือแค่นั่นเองนะคะ นั่นก็คือแค่นั่นเอง ภาษาไทยเราเนี่ยคำบ่งบอกอดีตจะมีความหมายอยู่ในคำนั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในภาษาพม่าถึงแม้ว่าคำคำนี้จะบ่งบอกถึงอดีตแล้วก็ยังต้องมีอีกคำหนึ่งใช้ด้วยนะคะ นั่นก็คือแค่ เวลาเพื่อนๆเห็นคนอื่นใช้คำว่าแค่ปุ๊บเราจะได้รู้ค่ะว่าเป็นประโยค past tense ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ မနေ့ကကျမသူငယ်ချင်းကိုလေဆိပ်လိုက်ပို့ခဲ့တယ်นะคะ လေဆိပ်လိုက်ပို့ခဲ့တယ် เมื่อวานนี้ทำไมคะดิฉัน ไปส่งใครคะตะแงชิงโกใส่โกด้วยนะบ่งบอกว่าเป็นกรรมค่ะไปส่งเพื่อนที่ไหนคะเลเซกที่สนามบินมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการนำคำศัพท์ในหัวข้อสถานที่มาลองฝึกการแต่งประโยคเพื่อนๆก็จะเห็นภาพกันมากขึ้นเนาะว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้โครงสร้างภาษาไทยในการพูดภาษาพม่าได้เราก็จะต้องเรียนรู้ก่อนค่ะว่าเขาต้องพูดกันยังไงและเดี๋ยวเราก็ฝึกท่องศัพท์ฝึกพูดเป็นประโยคที่ยาวขึ้นเพื่อนๆสามารถกดติดตามเพจวันกดติดตามช่องทาง YouTube ได้นะคะและเราจะมาเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆคลิปค่ะคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากเพื่อนๆให้กำลังใจกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ